ในระบบ Enterprise Manager เมนู IC Setup ที่หน้าต่างกำหนดรหัสประเภทสินค้า การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างกำหนดรหัสประเภทสินค้า เป็นการกำหนดประเภทของสินค้า เพื่อนำไปใช้ในการบันทึกรายละเอียดสินค้า กรณีที่มีการแบ่งสินค้าออกเป็นประเภทต่างๆ ค่ะ มาดูวิธีการกำหนดรหัสประเภทของสินค้านะคะ การบันทึกข้อมูลในส่วนของการกำหนดรหัสประเภทสินค้านะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในการกำหนดรหัสประเภทสินค้าก็สามารถระบุรหัสของประเภทสินค้าขึ้นมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของอักขระหรือตัวเลขก็ได้ค่ะ จากนั้นชื่อประเภทสินค้า สามารถระบุชื่อประเภทสินค้าลงไปได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประเภทสินค้าสำเร็จรูป ประเภทของวัตถุดิบ ประเภทสินค้าบริการ หรือจะเป็นประเภทของสินค้าอื่นๆ ก็สามารถระบุลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นชื่อประเภทสินค้า สามารถระบุชื่อประเภทสินค้าภาษาอังกฤษลงไปได้นะคะ จากนั้นก็หากมีหมายเหตุทำการระบุหมายเหตุเพิ่มเติมลงไปได้เลยค่ะ เมื่อทำการระบุข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกที่ปุ่มเซฟเพื่อบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ และนี่จะเป็นตัวอย่างในการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างกำหนดรหัสประเภทสินค้าค่ะ